นะครับ ป้าถ่ายมาให้ดูแล้วนะ เห็นเปล่า นี่บ่อปลา บ้านลุงก๊อกนะดู เห็นไหม อันนี้ อันนี้เจ้าของบ้านเห็นไหม ดู เห็นไหมลูก ว่านู่นนู่นเยอะเลยเห็นเปล่าลูก นี่นะ ถ่ายมาให้บิ๊กบอส ให้หนูดูนะลูก เห็นไหมตัวใหญ่มากเลย ดูมือป้าที่หนูดู
พี่เคนเหยียบหน้าเขา
เห็นไหม เนี่ย นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
นั่นแหละเหยียบขอบขอบไหนลูกเหยียบ
เห็นไหม <laughs> นี่เจ้าของบ้านนะลูก <laughs> ตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่ไหม อันนี้ปลานะไม่ใช่ ปลาพยูนนะ ปลาคาร์ฟ
<laughs> เขาชอบมากเลยครับ วันนั้นผมมาครั้งแรกผมก็ถ่ายไปให้เขาดู
เหรอ อ๋อ
วันนี้เขาอยากมาด้วยบอกว่าป้ามาประชุมมานี่เลยก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู เห็นนะ มาถ่ายมาให้แล้วนะลูก ให้ดูให้นะ